สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะกำลังจะไปกิน นัดกับเพื่อนไว้นะคะ จะไปกินหมูกระทะเนาะ หมูกระทะแก่นจันทร์นะคะ ที่ระกานะคะกำลังจะไปกิน จะไปรับ ไปรับอีเกมอีละโอ แล้วก็จะไปกินที่แก่นจันทร์ระกา <laughs> เป็นแก่นจันทร์นี้เป็นตำนานเลยนะคะ ตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์นะคะ มิวก็เอาน้ำจิ้มไปขายที่ฟินแลนด์เหมือนกันนะ เป็นน้ำจิ้มแก่นจันทร์นะคะ กับขวดเป็นขวดเนาะ แซ่บมาก เวลาอยู่ที่ฟินเนาะ เวลาแบบหิวกินหมูกระทะอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเอาน้ำจิ้มแก่นจันทร์นี่แหละไป ไปจิ้มอะไรเงี้ย มันก็จะเออแบบทดแทนกันได้นิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ เวลามาบุรีรัมย์ก็ต้องกินนะคะ หมูกระทะแก่นจันทร์นะคะ เป็น เป็น อ่า แก่นจันทร์ในตำนานเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนก่อน นี่ใส่เสื้อเดอะทอยนะคะ เพราะว่าหมิวชอบเดอะทอย <laughs> มิกะมอง มิกะมองหน้าหมิวสั่งมาประมาณแปด แปด เท่าไหร่วะ แปดร้อยกว่าบาทนะคะ เสื้อนะคะ นี่ ไหนวะ ไม่มีรูป รูปอยู่นี่ <laughs> รวยรวยรวย เป็นที่เขาออกเพลงมาอาหมวยหายเมื่อกี้นะคะ ก็เลยเออสั่งมา มากินหมูกระทะนะคะ ช่างกิโล <laughs> เอ็งเหมือนอีเนยจริงๆนะเข็ม เออ
พี่สาวไอ้เนยไง
หืม
เออไม่ต้องเอา
นี่ด่านี่จะไอ้พาหรอ
เออเราชอบอันนี้อ่ะ
ชอบอะไรเหนียวเหนียวพวกนี้
เออชอบอะไรเหนียวเหนียวแล้วก็อันนี้ด้วยนี่
ไอชอบหกนะเวลากู อะไรนั่นน่ะ
แมงกระพรุน ไม่อยากกินเบคอน ไม่ได้ถือให้
เออ
อ่ะเองก็ถ่ายดิเองอยู่ฝั่งนู้น
เองตักไหมก็ถือให้ไป กุ้งเรืออันนู้นไปตั้ง
อุ้งตุ้ยเหรอหอม นี่มึงถ่ายเห็นเนื้อด้วยสิ กูชอบตับ ถ่ายคนสิ เนื้อธรรมดา
ผมมันโอ้ยมันทำไมดูดูดี ไอเกมเนี่ยมันหิวเยอะ ไอสี่สามเนาะสองสองห้าเลยเนาะ
โยนน้ำจิ้มไปเลย
เอาไปให้ค่ะ
มึงถ่ายแนวนอนมัน มัน คุยเหมาะๆหน่อยนะ
แบบพัดลมไว้เหรอ
วันนี้จะเนี่ยเดี๋ยวกูจะกินลูกชิ้นเยอะ
มีน้ำมีนวลค่ะ เออ มีวัตกรตะกรของจะตายห่า
ๆนี่นะคะหมูกระทะ
ยังวิญญาณ
แก่นจันทร์ระกา
อ๋อตายอยู่จาน อยู่ไหน
มิกะ สาวสวยสองท่าน
ตึกยังว่าตึกยังว่า
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ เอาชิมซิพวกเธอ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ๊ะ
ฉ่ำกลู สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนเพื่อนหมิวจ้า
ดีค่ะ
ชื่อแม่
เพื่อนชื่อมิว เฮ้ยอีกคนชื่อมิวคนชื่อแม่
แล้ว
กลัว
อันนี้ชื่อเมาะ
เหมาะแม่เหมาะ
จะเมาะ
จะเหมาะ
จะเมาะกับแม่
เออ ไอเคลียนหกฮีเนี่ยเนาะแต่มันเมียนอะไรหรอ
ที่กูส่งให้มึงแต่ว่ามันอยู่ไกลมันก็ต้องรอวันนะ
หิว เดี๋ยววันเสาร์กูจะไป งาน
ไปไหนก็ไป
อืม
อิ่มแล้ว ล้อเล่นรักเพื่อนค่ะ
ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะ <laughs> ได้บิดเราประเดี๋ยวติดเรา ของอันนี้ของแถมนะคะ กลับไปกิน ดูไฟ
ไฟสวยมาก
นี่กะมีกะกินกินข้าวผัดเนาะ อันนี้ก็มานั่งรอนะคะ ไม่บ่นสักคำ ไม่ได้ ไม่นะ มา เพื่อนๆอยากไปต่อแต่ มิกะเหนื่อยแล้ว เดี๋ยววันศุกร์ก่อน
คิดว่าจะไปต่อว่าจะพาไปร้านมีมก็เลย
ไปร้านไหน
มีมมีม
มากินข้าวครัวบกสนะคะ ตอนนี้ <laughs> มิกะพามิกะมากินข้าวเนาะเฮ้อเพอลื่นทางแน่ อือย่าเนาะ
ไปไทยน้ำได้มาวัดละ
อันนี้เป็นอะไรนะ เมนูอะไรนะ
อันนี้แมวแมวหมูกรอบ
แมวหมูกรอบ เงี้ยว ตอนนี้ซุป <laughs> อะไรนะ ต้มยำไข่
อันนี้อันนี้เราเราสั่งครบหรือยังวะ
ฮะ
ครบหรือยัง
เหลือข้าวผัด
เอาแค่นั้นใช่ไหม
เออ
เอองั้นไม่ต้อง
แล้วก็ไก่ไก่บ้าน มี
ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรหรอกกิฟน่าจะกินหมดอยู่
อุ้ยอย่านึก นึกจะ <laughs> จะแบบเครียด
เออเองมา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 กิน
เดี๋ยวจะให้เพื่อนชิมนะคะ
ไข่อะไร
รอรอข้าวผัดเนาะ
ไข่ไก่ ไข่ไก่ที่มันยังไม่ฟักออกมา
เอาเกมชิมดิ
อันนี้คือ ต้มยำรังไข่นะคะ
ต้มยำไก่
รังไข่ไหมคะ
<laughs> ต้มยำ มิกะกินแล้ว
อืม
กุ้งกุ้งแช่น้ำปลา อร่อยเนาะ ข้าวผัดมาแล้วข้าวผัดทะเลนะ อยู่ที่ครัวบกส พา อุดอุดมากินข้าว
ค่ะใครนะคะ
อุดอุด <laughs>
ที่มีร้านไหนที่แบบ
ตอนนี้หมดแล้ว
คาเฟ่อะไร
<laughs> ป้าไม่รอตอนเล่นนา รอตอนเล่นนาตเจียเลยค่ะ ตอนนี้มาทวีกิจเนี่ยค่ะเราก็ไปเดินย่อยก่อนเนาะแล้วเราก็จะไปคาเฟ่
Phases of the moon. Mm-hmm. And I know.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาดูดวงเนาะตรงวงเวียนช้างที่บุรีรัมย์นะคะที่หมิวเคยเล่าบอกว่าตอนนั้นที่เรามาดูดวงนะคะที่บอกว่าจะได้ผัวฝรั่งนะคะก็คือลุงคนนี้นะคะแกยังอยู่นะคะเพื่อนๆ แกยังดูดวงเลยตอนนั้นเราดูแค่ยี่สิบบาท เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปนะคะเพื่อนหมิวก็มาดูด้วยตอนตอนสมัยนั้นนะคะเห็นไหมแกจอดรถอยู่ตรงวงเวียนช้าง คือตอนนั้นยี่สิบบาทแต่ไม่รู้นะคะว่าว่าตอนนี้ อ่าแกดูกี่บาทเนาะเดี๋ยวไปดูกันจ้า ดูดวง ตอนนั้นแกดูแม่นมากเลย ก็เลยมาดูอีก มิกะกะโต โก้ยนะ ตรงนี้นะคะ มาดูดวง <laughs> ย้อนวัย
ย้อนไป
ย้อน
ตกลงใครอยากดู
ดูหมดนี่แหละเอ็งดูก่อน
เองเลย
ไม่
ได้ได้
นี่นะคะ
อื
เอาเกมเขียนเลขเลยจ้า
ม
เวลาที่รถ
สามหนึ่งสามสี่สี่เดือน
อันนี้ดูจากเลขเบอร์โทรนะคะ ตรงนี้เนาะติดวงเวียนอะ <laughs> ดูมิกะ เขียนเลข ตอนนี้นะคะเพื่อนจะให้เพื่อนดูก่อนเนาะเดี๋ยว
จะยี่สิบแปดแล้ว เออก็จะยี่สิบแปด
เราค่อยตามหลัง ก็คือดูจากเลขนะคะสิบเอ็ดแกจะให้เขียนเลขสิบเอ็ดตัวแล้วก็เบอร์โทรวันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่ออะไรเงี้ย
เลขสิบเอ็ดตัว
ให้เกมดูก่อนเพราะว่าตอนนั้นที่เรามาดูด
เขียนชื่อ้เล่นด้วย
วยกันสองสองคนอะ
เขียนแล้วค่ะเขียนแล้วค่ะ
ชื่อเกมอายุยี่สิบเจ็ดปีเกมเกิดวันอะไร ใครจะดูอีกไหม
หนู
หนูดูหมดนั่นแหละ
ดูทั้งหมดสามคนเลย
อ้าว
เอาเรา
หนูไม่ได้ดูกับ ลุงแบบเป็น ตั้งแต่เรียนจบเขาเคยดูสองคนเนี้ย
ตั้งแต่เรียนจบเนาะ
เออ
แต่หนูไม่
ตั้งแต่
เออ
เคย
เรียน
เขียนหมดเลย
เรียนจบมหาลัยไม่ได้ดูเลย
ใช่
หลายปีแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู
อยู่กระสัง
่กระสังค่ะอำเภอกระสัง
ตอนนี้อยู่ทาวเวอร์นะคะ เอาละ นั่งไหนดีอะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ The Tower นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆที่ดูดวงเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ไปดูดวงเสร็จแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ เมื่อตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยเนาะเมื่อหลายปีแล้วนะคะ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ ยี่สิบ บาท แต่ตอนนี้แกขึ้นมา หกสิบ บาทนะคะ ก็คือคนละ หกสิบ บาท ก็คือจากที่ดูดวงไปเมื่อกี้ก็ ถือว่า อ่าแม่นแม่น แม่นนะคะ <laughs> แกจะบอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ เหมือนส่วนมากก็จะเป็นอดีตเราอะไรเงี้ยเออแล้วก็อนาคตนะคะหนูก็จะถามเกี่ยวกับว่าเออค้าขายเป็นยังไงทำงานอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แกจะดูจากเบอร์โทรเราเนาะถ้าใครอยู่แถวบุรีรัมย์ก็มาดูได้นะคะ ก็อยู่ตรงวงเวียนวงเวียนช้างตรงนี้เนาะ คนละหกสิบบาท แต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนคนละยี่สิบบาท แต่ก่อนหมิวเคยถามฮะ มาแล้วของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าเราได้อะไรบ้าง
ไว้บ้านเออเพราะว่าเราได้ตรงนี้
ไหน เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
นิดละหังคือจะได้ไทย
เออมืดมาก
อ่ะอรยาไหนของเธอ
ตอนนี้มาแล้วนะจ๊ะ นี่เป็น
ทำไมในรูปมันดู
บลูเบอรี่ชีสพายนะคะ
ดีดี
เออหัง
แล้วใส่แก้วแบบนี้ไงมันก็เลยแบบ
อันนี้กระจกกีโบราณนะคะ <laughs> กระจก ของเราสั่งชาไทยตอนแรกว่าจะสั่งชามะนาว
อ่ะ
เมนูมะนาวหมดนะคะนั่นเป็น
มะนาวแพงหรือเปล่า
มะนาวแพง
มะนาวแพงจ้ามะนาวแพงไง
เออ เออ รู้รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมสาเหตุว่าทำไมมะนาวไม่มีบอกว่า
สาเหตุแล้ว ลูกค้ารับเป็นเมนูมะขามเปียกแทนไหมหรือว่ามะม่วง
เออ
มะนาวแพง
ของมิกะสั่งคาปูชิโน่แล้วก็นมนะคะ นี่
อันนี้ไม่ขาดสั่งใช่ไหม
กูสั่งให้แกนั่นแหละ มินา ตีล่ะ
Sinä syöt.
โยซินากิน
อ่ะอรยา
เราจะไปตลาดไลลี่นะคะ อยู่ตรงหน้า ทวีกิจ ซูเปอร์ ไปฝั่งนี้ มากับสองสาว <laughs> มีกะเดินตามต้อยต้อย ไป เมียว
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm.
And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we
ถนนคนเดินนะคะ ทางรถไฟที่บุรีรัมย์ ตรงนั้นจะเป็นโรงแรมฮอปอินนะ เห็นรีวิวเยอะมากเลย มีมีหลายจังหวัดมากเลยนะคะ แต่ยังไม่เคยมาพักเนาะ ไม่รู้ว่าโอเคไหม <laughs> โอ้ย กลิ่นขยะ <laughs> มีการ ข้างหน้าจะเป็น หมูกระทะนะคะ
And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.